สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอพามาใส่กรอบครับนี่ครับ อ๋อนะครับไอ้นะครับที่มาไทจงห้างชั้น3นะครับสนใจที่อยากจะ ดูดวงเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แล้วก็มีวัตถุมงคลต่างๆนะครับ พระเครื่องพระบูชานะครับให้กับ ท่านได้ชมกันนะครับอาจารย์เพิ่งจะมานะครับเนี่ยนะครับ อาจารย์เพิ่งจะมา ยังไม่ได้เจออาจารย์เลยนะครับ อาจารย์ไม่รู้นะครับว่าผมมานะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับ ร้านอาจารย์นะครับ มีวัตถุมงคลต่างๆนะครับ พระเครื่องพระบูชานะครับเครื่องรางต่างๆนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับทางร้านของอาจารย์ก็ยังมี รับ ทำกรอบพระด้วยนะครับ กรอบทองนะครับ ใครที่สนใจอยากจะทำกรอบทองนะครับ เลี่ยมกรอบทองกรอบกันน้ำก็เรียนเชิญได้นะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ที่ร้านอาจารย์ก็มีลูกค้านะครับเข้ามา ใส่กรอบพระกันนะครับนำพระมาใส่กรอบเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ นะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็กำลัง ใส่กรอบพระให้กับลูกค้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอพามาใส่กรอบครับนี่ครับ อ๋อนะครับ ก็มีลูกค้านะครับนำพระมาใส่กรอบ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะ นำพระนะครับมาใส่กรอบก็เรียนเชิญได้เลยนะครับที่ห้างกวางฉางนะครับชั้น3นะครับร้านอาจารย์เฉินนะครับ เดี๋ยวผมพาดูบริเวณรอบๆนะครับ เดี๋ยวมาดูโซนนี้ครับเนี่ยนะครับ โซนนี้ก็จะมี นี่ครับมีเลดหลวงพ่อรวยด้วยนะครับ เลดหลวงพ่อรวยก็มีนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ หลวงพ่อรวยเนี่ยนะครับ ใครมีไว้บูชา บารมีท่านเนี่ย สุดยอดมากนะครับ วัตถุมงคลพระเครื่องต่างๆเยอะมากนะครับทุกๆสายนะครับ ที่ร้านอาจารย์เฉินนะครับสนใจอยากจะสักลายนะครับ ไม่ว่าจะสักลงของหรือสัก สวยงามก็เรียนเชิญได้นะครับดูดวงเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ และข้างในก็จะเป็นสำนักของอาจารย์นะครับ ข้างในก็จะเป็นสำนักของอาจารย์ นะครับ ด้านในนะครับเป็น สำนักสัก ของอาจารย์นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น โปสเตอร์นะครับของอาจารย์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู สร้อยนะครับสร้อยห้อยคอนะครับใครที่มีพระเครื่องแล้วไม่มีสร้อยห้อยคอก็มาซื้อได้ที่ร้านอาจารย์เฉินนะครับนี่ครับ โอ้มีทั้งสร้อยหนังมีทั้ง เชือกถักมีทั้งสร้อยตันเลดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใครที่มีพระแต่ไม่มีสร้อยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับที่ห้างกวางฉางนะครับชั้น3นะครับร้านอาจารย์เฉินนะครับ ร้านอาจารย์เฉินร้านเดียวเท่านั้นครับที่อยู่บนห้างชั้น3นะครับ ห้างกวางฉางชั้น3มีร้านอาจารย์เฉินร้านเดียวเท่านั้นนะครับ ร้านอื่นไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูเสื้อผ้ากันครับนี่ครับเสื้อผ้าสวยๆก็มีครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าสวยๆนะครับที่ร้านอาจารย์ นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่ครับเสื้อกีฬานะครับ มีเสื้อกีฬานะครับมีกางเกงยีนต่างๆนะครับ แล้วก็ นะครับ เสื้อนะครับเสื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เสื้อกันหนาวก็มีนะครับ นี่ครับเสื้อกันหนาวสวยๆนะครับ เป็นเสื้อหนังก็มีนะครับเป็น กางเกงยีนยี่ห้อต่างๆนะครับสวยๆนะครับ เสื้อยีนก็มีนะครับเรียนเชิญนะครับ ที่ห้างกวางจังชั้น3นะครับ สนใจก็เรียนเชิญครับผม ยังใส่กรอบพระไม่เสร็จนะครับ เชิญนะครับ